สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly กันอีกแล้วนะคะวันนี้แม่หมอก็มาพร้อมกับไพ่นะคะสามสำรับนะคะกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะในหัวข้อที่ว่า อัปเดตนะคะวันนี้เราจะไปดูความรู้สึกของเขากันวิวัฒนาการความรู้สึกของเขานะคะที่มีต่อเราตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะจนถึงปัจจุบันและแนวโน้มในอนาคตจ้าเออมาถ้าพร้อมแล้วเราไปเจาะจิตเจาะใจเขากันเลยนะคะอ่าเหมือนเดิมมีไพ่ให้เลือกนะคะนี่นะคะสำรับที่หนึ่ง สำรับที่สองนะคะ และสำรับที่สามนะคะให้ทุกๆคนนะคะเลือกไพ่ที่คิดว่าเราชอบมากที่สุดได้เลย โอเค อ่าถ้าเลือกกันได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมๆกันทีละสำรับเลยนะจ๊ะ ป่ะเริ่มเลยอ่ะมาคนที่เลือกสำรับแรกนะคะสำรับนี้นะไปดูกัน เราจะไปส่องจิตส่องใจเขากันนะคะ ไปไปดูก่อนอื่นเราไปส่องเมื่อก่อนกันก่อนเออตอนครั้งแรกที่เขาได้เจอคุณเนี่ยนะคะเขารู้สึกอย่างไรต่อคุณเออไปดูไปดู อ่ะใบแรกตกมาแล้วนะคะเป็น The Moon นะคะ อ่ะใบที่สองใบที่สองอะไรเอ่ยเอ่ออัศวินถือเหรียญนะจ๊ะ อืม คุณสวยคุณสวยคุณหล่อมากๆในสายตาเขาครั้งแรกนะคะที่เขาได้เห็นคุณนะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะเขาจะมองว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างเซ็กซี่มากๆเป็นเป็นคนที่เซ็กซี่เป็นคนที่แบบว่าน่าดึงดูดอะไรแบบนี้มากๆเลยนะคะถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายแบบเซ็กซี่อ่ะเราออกแนวแบบว่า เออเขาเรียกอะไรซ่าซ่าเอ่อ bad bad อะไรแบบนี้นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะครั้งแรกที่เขาเจอคุณเขามีความรู้สึกว่าเขาอยากรู้จักคุณนะเออเพราะว่าคุณแบบดูคุณดูดีคุณดูแบบว่าเป็นเป็นคนที่เออน่าเข้าหาแต่เขาเหมือนมีความรู้สึกว่าคุณมีกำแพงเออเขาเหมือนว่าเขาเข้าเข้าถึงคุณยากเขาเหมือนว่าเขาจะเข้าไม่ถึงคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเขาก็เลยได้แต่แบบว่าแค่คิดแค่มองก็แบบเอ๊ะคิดในใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาเขาดูคุณเป็นคนที่ลักษณะค่อนข้างเป็นคนเด็ดเดี่ยวเนาะคุณอาจจะเป็นคนที่เออ เขาเรียกอะไรไม่ค่อยเป็นคนจริงจังอะเออดูเป็นคนจริงจังอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงจริงจังไม่ค่อยเล่นไม่ค่อยแบบว่าดูตลกไม่ค่อยแบบว่าดู friendly อะไรแบบเนี้ยสักเท่าไหร่เออเขาเขาก็เลยมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะเข้าถึงคุณยากอะไรแบบเนี้ยนิดนึงเอออ่ะทีนี้มาดูความรู้สึกเขานะคะที่มีต่อคุณตอนนี้นะมา ความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณตอนนี้นะคะ โอ้ไพ่กระจายนะจ๊ะ ชาวสำรับนี้พลังงานแรงมาก ปัจจุบันนี้นะคะ เขารู้สึกยังไงต่อคุณ อ่ะใบแรกนะคะ นี่นะ เจ็ดไม้ Emperor The Tower The Fool เอาจริงๆป่ะเขาก็เขาก็รู้สึกว่าเขาก็ยังไม่ค่อยเข้าถึงคุณเท่าไหร่ เขามีความรู้สึกว่าตกลงคุณเป็นคนยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยเออเขาเขาเขาก็ยังคิดว่าเขาไม่ไม่เข้าถึงคุณอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่เลย เขาเขารู้สึกว่าคุณดูเป็นคนยากจัง เป็นคนที่รู้จักยากจังอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้เลยว่าคุณคิดอะไรคุณชอบอะไรคุณต้องการอะไรอย่างเงี้ยคือเขาไม่รู้เลยอะไรแบบเนี้ยนะคะ เออนะ เออ เขาถ้าตอนนี้คุณกำลังมีปัญหาหรือว่าไม่พูดกันหรือแบบเข้าใจผิดอะไรกันบางอย่างเขารู้สึกเครียดเขารู้สึกเครียดมากในตอนนี้ในในความรู้สึกที่มีต่อคุณตอนนี้เขารู้สึกเครียดเขาเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วตัวคุณก็นิ่งนิ่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบว่า ตกลงฉันต้องทำยังไงฉันต้องแก้ปัญหานี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยถ้าในบางคนแม่หมอรู้สึกถึงการมีปัญหาเนอะการมีปัญหาการไม่พูดหรือว่าการวีนเหวี่ยงอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะวีนเขาอะไรแบบนี้ก็เป็นได้เออนั่นแหละแล้วเขารู้สึกแบบว่าหนักอกหนักใจเครียดมากๆเมื่อนึกถึงคุณในตอนนี้อะไรแบบนี้นะคะอืม นั่นแหละแม่หมอก็ยังรู้สึกว่าคุณก็ยังคงมีกำแพงอยู่คือชาวสำรับเนี่ยคุณอาจจะมีปมเนอะหรือว่ามีมีอะไรบางอย่างในใจเกี่ยวกับความรักอะไรเงี้ยแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยเปิดที่จะรับเขาอะไรแบบนี้เข้ามาเท่าไหร่เพราะว่าเหมือนกับว่าคุณยังกังวลคุณยังกลัวอะไรแบบนี้อยู่อืมนั่นแหละค่ะ อ่ะทีนี้มาดูต่อ แล้วแนวโน้มนะคะความรู้สึกเขาแนวโน้มในอนาคตน่าจะเป็นยังไง ความรู้สึกเขาแนวโน้มในอนาคตนะคะจะเป็นยังไง อ่ะใบแรกนะคะ แปดถ้วย อืม คือแม่หมอแนะนำนิดนึงอ่ะ ให้คุณสำรวจจิตใจตัวเองให้ดีนะว่าคุณต้องการเขาแค่ไหน คุณรักเขาหรือเปล่าหรือว่าคุณแค่แบบว่ามีเขาไว้แก้เหงาอะไรแบบเนี้ยเออแม่หมออยากให้คุณสำรวจใจตัวเองนิดนึงเพราะเพราะมันมีผลต่อต่อความสัมพันธ์ในอนาคตแม่หมอว่าเขาจะมีความเบื่อหน่ายมันจะมีความแบบว่าถ้าคุณยังเป็นแบบนี้ซ้ำๆซ้ำๆแล้วเขาสู้ไม่ไหวอ่ะเออเขา เขาไม่ขอสู้แล้วโอเคพอแล้วเขาก็จะเดินไปจากคุณอะไรแบบนี้ทันทีเออนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณลองสำรวจจิตใจตัวเองถ้าคุณรักเขานะเออคุณรักเขาจริงๆคุณยังแบบต้องการเขาอะไรแบบนี้นะให้คุณเปลี่ยนลบเปลี่ยน เปลี่ยนนิสัยตัวเองลบลบเขาเรียกว่าอะไรพังกำแพงตัวเองลงบ้างอะไรครึ่งหนึ่งก็ยังดีพังกำแพงตัวเองลงลดความกังวลใจลดคิดถึงปมในอดีตอะไรต่างๆที่เคยมีอะไรเงี้ยให้ให้คุณคิดซะว่าเฮ้ยตอนนี้เรากำลังเริ่มต้นใหม่แล้วนะปัจจุบันนี้เราอยู่กับเขาปัจจุบันนี้เราอยู่กับคนนี้อะไรแบบเนี้ยเอออย่าอย่าไปคิดถึงเรื่องในอดีตนะเพราะมันจะมีผลมาทำลายความสัมพันธ์ในปัจจุบันอะไรแบบเนี้ยลงได้ถ้าคุณคิดว่าคนคนนี้อันนี้แม่หมอก็ให้คุณตัดสินใจเอาเองนะให้คุณไปสำรวจจิตใจตัวเองก่อนนะเออถ้าคุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ใช่แล้วคุณอยากที่จะเก็บรักษาเขาไว้จริงๆให้คุณเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงความคิดเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ในเรื่องของเขานะคะแต่ถ้าเกิดคุณคิดว่าเฮ้ยคนนี้ยังไม่ใช่ว่ะเรายังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจอะไรเงี้ยให้คุณบอกเลิกเขาตั้งแต่วันนี้ไม่งั้นนะคะมันจะมันคุณจะทำลายคนคนหนึ่งให้มีแผลให้มีปมในใจเช่นกันเออแม่หมอก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันค่ะอืม ประมาณนี้ประมาณนี้นะคะนี่ก็คือเรื่องราวของคุณนะคะตรงไม่ตรงอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะอยากถามอะไรเพิ่มเติมหรืออยากเช็คให้มั่นใจนะคะในดวงชะตาของตัวเองจริงๆนะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางนะคะที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยนะเราไว้มาพูดมาคุยกันได้ค่ะอ่ะโอเคแม่หมอจะไปต่อนะคะสำหรับคนที่เลือกสำรับที่สองนะจ๊ะนี่นะมาไปดูกัน เจาะจิตเจาะใจนะคะความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณนะ มาขอดูเอ่อในอดีตก่อนค่ะ ครั้งแรกนะคะที่เขาได้รู้จักคุณได้เจอคุณนะคะเขารู้สึกอย่างไร อ่ะใบแรกนะคะซิกไม้ อืม การเจอกันครั้งแรกของพวกคุณเนี่ยนะเอออย่างแรกต้องบอกก่อนว่าโชคชะตานำพามานะคะในบางคนอาจจะเป็นคนที่คุณเคยร้องขอเคยอธิษฐานไว้หรือแม้กระทั่งตัวเขาเองก็เคยอธิษฐานเคยขอไว้เช่นกันก็เลยมาเจอคุณตอนเจอกันครั้งแรกความรู้สึกเขามีถามว่าเขาชอบคุณไหมเขาก็ชอบคุณนะถูกชะตาตั้งแต่แรกเห็นแต่เขามีความคุณคุณทำให้เขาแบบกระวนกระวายใจคุณทำให้เขาแบบว่าตีกันในหัวอะไรเป็นอย่างเงี้ยมากเลยเขาแอบชอบคุณแอบชอบคุณอยู่นานแล้วนะคนคนนี้บางคนเป็นเป็นหลักเดือนเลยนะสองสามเดือนอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแอบชอบคุณอยู่แล้วเขาก็แบกแบกความรู้สึกอันนั้นไว้ในใจอ่ะ คือภายนอกอ่ะเขาอาจจะแสดงกับคุณอีกแบบหนึ่งว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ได้แบบแบบคิดกับเธอแบบนั้นอะอะไรเงี้ยในในบางคนอาจชอบแบบพ่อแง่แม่งอนนะเนาะอาจจะแบบชอบแบบแซะๆกันชอบแบบทะเลาะแกล้งกันหยอกกันอะไรแบบเนี้ยก็ก็เป็นได้นะคะนั่นแหละเขาก็ทำกับคุณแบบนี้แต่แบบในใจลึกๆอ่ะเขาก็คือแอบชอบคุณแล้วคุณเป็นคนที่ทำให้เขาแบบกระวนกระวายใจเลยอะไรแบบเนี้ยเนาะเออแต่ว่าเขาก็แบกเหมือนแบกเก็บความรู้สึกอันนั้นไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะไม่ไม่ไม่บอกคุณไม่กล้าบอกคุณอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วเขาคือแบบถูกชะตาคุณแบบใช่เลยตั้งแต่แรกเห็นนั่นเองจ้าเออ อ่ะทีนี้มาดูต่อแล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะตอนเนี้ย ตอนเนี้ยเขารู้สึกยังไงกับคุณ ปัจจุบันนี้นะคะตอนนี้เขารู้สึกอย่างไรต่อคุณ อ่ะใบแรกนะคะควีนถือไม้ อืม แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาตรงขึ้นเยอะทำทำอะไรตรงกับความรู้สึกตัวเองขึ้นเยอะนะคะในในความรู้สึกเขาที่มีกับคุณตอนนี้ก็คือยังเหมือนเดิม คือเขาจะพยายาม active แม่หมอว่าชาวสำรับเนี่ยคุณแล้วเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นอะไรกันแต่คุณนะเอะใจคุณเอะใจว่าเฮ้ยคนเนี้ยมันต้องคิดอะไรกับเราแน่เลยคุณก็เลยมาถามไพ่ในวันนี้อะไรอย่างเงี้ยโน้ในพลังงานส่วนใหญ่อะเออแม่หมอว่าเขาจะจริงจังขึ้นความรู้สึกเขาเริ่มแน่ใจแน่ชัดขึ้นว่าเฮ้ยเขารู้สึกดีกับคุณจริงๆอะไรเงี้ยหลังจากที่แบบชั่งอกชั่งใจมานานแอบชอบคุณมาเป็นแรมเดือนอะไรอย่างเงี้ยเออวันในในปัจจุบันนี้ช่วงเนี้ยนะคะเขาก็แบบว่าค่อนข้างชั่งน้ำหนักเนาะจิตใจตัวเองดูว่าเฮ้ยตกลงเรารู้สึกยังไงกับเขากันแน่แล้วแล้วคอยดูต่อไปนะคนคนนี้จะพยายามพยายามเปลี่ยนถ้าเขาเคยแสดงกับคุณแบบกวนประสาทยียวนกวนประสาทอะไรอย่างเงี้ยเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเขาจะแบบว่าเริ่มทำอะไรที่ตรงกับใจมากขึ้นเริ่มที่จะพยายามในความสัมพันธ์กับคุณมากขึ้นนั่นเองค่ะเพราะว่าตอนนี้เขาเริ่มชัดเจนแล้วแต่ก่อนเขาอาจจะยังไม่แน่ใจนะแต่ตอนนี้เขาเริ่มชัดเจนในจิตใจแล้วว่าเขารู้สึกยังไงต่อคุณเอออ่ะมา ทีนี้มาดูต่อแนวโน้มในอนาคตนะคะ
ที่เป็นระบบการศึกษาของ
มาแนวโน้มในอนาคตจะเป็นอย่างไรความรู้สึกเขาที่มีต่อคุณ
ก็จะใส่โจงสีแดงสีแดงสดเลยครับแล้วก็คุณครูก็จะใส่ผ้าโจงสีน้ำเงิน พิธีกรอ้วนๆของเราเป็นโจงแดง นั่นนี่ถ้าเรา
อ่ะใบแรกนะคะเก้าเหรียญ
ก็เรียนรู้ไปด้วย
Wheel of Fortune สามเหรียญนะคะก็เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะเออ อืม แม่หมอเห็นถึงความเสียใจผิดหวังที่มันอาจเกิดที่ที่มันอาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยระหว่างคุณกับเขาอะเออ คือมีความเป็นไปได้ว่าต่อไปอะถ้าเขาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณนะถามว่าความสัมพันธ์ได้ถูกพัฒนาไหมก่อนเออ มันมันจะมีอุปสรรคมากั้นขวางก่อนเป็นในเรื่องของระยะทางแม่หมอว่าเดี๋ยวต่อไปอ่ะตัวเขาอาจจะต้องไกลจากคุณหรือไม่คุณอาจต้องไกลจากเขาอะไรเงี้ยมันจะมีปัญหาเรื่องระยะทางแล้วทีเนี้ยความสัมพันธ์ก็ยังไม่ได้คืบหน้าเลยความสัมพันธ์ก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้มีอะไรที่แบบดีขึ้นกว่าเดิมอะไรเงี้ยมันจะทำให้ให้เปราะบางและเออมันจะทำให้เปราะบางมันจะทำให้เหมือนกับแบบว่า เอ่อยิ่งห่างกันยิ่งแบบว่าทำให้ความรู้สึกมันห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะเออตัวเขาอะถามว่าจะยังรู้สึกดีกับคุณอยู่ไหมก็ยังรู้สึกแต่มันมีระยะทางมากั้นกลางอะอย่างที่บอกอะเออมันมีระยะทางเข้ามามันมันจะทำให้ความรู้สึกเขามันห่างไกลจากคุณไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเออ เพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าให้แม่หมอแนะนำเหรอตอนนี้อยากทำอะไรทำนะอยากทำอะไรคุณไม่จำเป็นต้องรอให้เขาบอกชอบคุณก่อนก็ได้เออถ้าถ้าเกิดว่าคุณยังไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่คุณแบบว่าคิดแล้วว่าดีเนี่ยต้องคิดอะไรกับเราแน่เลยคุณลองถามเขาตรงๆไปก็ได้ว่าเฮ้ยคิดอะไรกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยถามถามไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าถ้าคุณก็ชอบเขาเหมือนกันถ้าคุณและเขาคิดตรงกันเนี่ยอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์อยากสานสัมพันธ์อะไรให้สานกันตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะไม่อย่างนั้นถ้าถ้าเรายังรอเขาเนอะให้เขาแบบว่าสานมันก็จะช้า มันไม่งั้นมันจะยิ่งทำให้แบบไม่มีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันแล้วมันทำให้ความรู้สึกมันเหมือนกับว่าห่างกันไปเรื่อยๆอ่ะถ้าอย่างน้อยตอนเนี้ยคุณและเขาสานความสัมพันธ์กันใช่ไหมอย่างน้อยมันก็เออโอเคและชัดเจนและ เออมันจะมีความมั่นคงทางความรู้สึกมากกว่านี้นึกออกไหมมันมันก็จะไม่ทำให้พังไม่ทำให้เสียใจในอนาคตอะไรอย่างเงี้ยได้เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยปัจจุบันเนี่ยทำให้ดีที่สุดอยากทำอะไรทำอยากบอกอะไรเขาบอกอะไรเงี้ยถ้าเราแน่ใจแล้วนะว่าเฮ้ยเขาชอบเราอะไรเงี้ยเราก็คือเป็นฝ่ายพูดก่อนได้เลยไม่ต้องรอเขาอืมนั่นแหละมันก็จะทำให้ ในอนาคตอย่างเงี้ยมันมันไม่อ่อนไหวเนอะมันไม่แตกหักกันได้ง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออแม่หมอกลัวว่าต่อไปในอนาคตมันจะห่างห่างกันไปเลยอะไรเงี้ยห่างกันไปเฉยๆเฉยๆอืม และยิ่งถ้าเกิดว่าคุณแบบว่าเหมือนกับว่ารอเขาเงียบหรืออะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าไม่ไม่รู้อีกว่าคุณรู้สึกยังไงต่อเขาเขาก็อาจจะแบบไปคิดอีกว่าเฮ้ยหรือว่าคุณไม่ได้คิดตรงกับเขาว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยยิ่งทำให้ความสัมพันธ์เงียบเงียบแล้วทีนี้ไม่ไม่พัฒนาแล้วมันก็จะห่างกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมอันนี้คือคำแนะนำจากแม่หมอแล้วกันนะ อ่ะโอเคประมาณนี้นะจ๊ะ เรื่องราวจริงๆของใครเป็นยังไงนะคะคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมานะคะตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยจ้าเราไว้มาพูดมาคุยนะคะปรึกษาหารือกันได้จ้ะปัญหาหัวใจเนาะการงานการเงินอะไรอุปสรรคปัญหามีอะไรก็มาปรึกษาแม่หมอได้หมดจ้าทุกเรื่องนะอ่าโอเคไปไปกันต่อคนที่เลือกสำรับที่สามนะคะสำรับนี้นะ ไปไปดู
คุณครูเคาะอีกรอบ หนึ่งกลับมาหนึ่งใหม่
เราจะไปส่องจิตส่องใจเขากัน
อันนี้จะฟังจังหวะก่อนนะครับแบบเปิดจังหวะคุณครูจะเคาะ เคาะแล้วก็จะทำต่อเนื่องครับหนึ่ง สอง สาม
อ่ะก่อนอื่นดูก่อน ดูครั้งแรกนะคะที่เขาได้เจอคุณได้รู้จักคุณนะคะเขารู้สึกอย่างไรเออ
แล้วก็การตบเข่าที่ลงจังหวะไปตบเน้นๆพร้อมกับ
ครั้งแรกนะคะที่เขาได้เจอคุณได้รู้จักคุณเขารู้สึกอย่างไร
สอง สามแข็งแรง
อ่ะใบแรกนะคะเจ็ดดาบ
เลยนะครับลองเลย เลยนะ มีใครเคยตบแล้วเคยข้อเลือดไหม
อืม
เด็กคือตบปากตบคำเลย
เอ่อครั้งแรกที่เขารู้จักคุณเขารู้สึกยังไง เออ แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาก็ชอบคุณแหละแต่ว่า
ไม่ได้ไหว้ครูก่อน
แต่เหมือนกับว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์เนี่ยพังตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้น คือคือคือชอบคุณนะแต่เหมือนเขาคิดเองอะคิดเองเออเองว่าเฮ้ยมันมันไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยคือเป็นไปได้ว่าคุณและเขาอาจจะมีสถานะที่ต่างกันเงี้ยนะทางแบบว่า ทางฐานะหรืออะไรแบบเนี้ยก็เป็นได้เออเขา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 แค่เห็นคุณนะชอบคุณก็จริงแต่ว่าแค่อยากรู้จักคุณนะเออเขาอยากรู้จักคุณมากๆเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่าค้นหาแล้วก็น่ารู้จักอะไรแบบเนี้ยมากๆแต่แค่คิดก็คือพังแล้วอ่ะนึกออกปะเขาทั้งๆที่เขายังไม่ได้เริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยด้วยซ้ำอืมเขา มีในบางคนแม่หมอรู้สึกว่าเขาอาจจะเคยแอบเอาของให้คุณโดยที่คุณเองไม่รู้ตัวคนคนในสำรับเนี่ยถ้าคุณน่ะถ้าถ้าเมื่อก่อนเนี่ย คุณเคยได้รับของขวัญปริศนาเนาะหรือเคยได้รับขนมเคยได้รับอะไรวางอยู่บนโต๊ะหรืออะไรแบบนี้โดยที่คุณไม่รู้ว่าใครเอามาให้มันเป็นไปได้ว่าเป็นเขาที่เขาแอบเอามาให้คุณแล้วเขาก็แอบชอบคุณอยู่แบบนั้นน่ะเออแล้วแล้วเขาก็คิดว่ามันมันคงจะแบบ คือคือแม่หมอไม่รู้นะว่าชาวสำรับเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเจ้าของแล้วอยู่หรือเปล่าเขาเขามีความรู้สึกว่ามันมันมีด้วยมันมันมีความรู้สึกว่ามีคนที่มีเจ้าของอะไรเงี้ยแล้วเขาก็แอบชอบคุณมันเลยทำให้ความรู้สึกพังพังตั้งแต่ครั้งแรกอะไรเงี้ยไม่ทั้งตั้งแต่ยังที่ไม่ได้สานสัมพันธ์กันเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณ ถ้าในกรณีของคนที่คุณคุณไม่ได้มีเจ้าของคุณโสดอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยคุณคุณมีคนของตัวเองอยู่แล้วหรือเปล่าคุณมีแฟนแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยเหมือนคิดเองเออเองอ่ะเออเขาเขาเหมือนคิดเองเออเองแล้วก็พังตั้งแต่แบบว่าความสัมพันธ์ยังไม่ได้เริ่มอะไรกลัวกลัวไปก่อนตั้งแต่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เริ่มเลยเออ อะไรแบบเนี้ยมา ทีนี้มาดูต่อ แล้วปัจจุบันนี้ล่ะคะ ปัจจุบันนี้เขารู้สึกยังไงต่อคุณ
ภาพเลยนะครับ
ใส่เยอะแล้วแล้วนะ ใส่ชูรสข้างนอกนะแล้วในน้ำมันอ่ะมันใส่รส
ปัจจุบันนี้ค่ะเขารู้สึกอย่างไรต่อคุณ อ่ะใบแรกนะคะ The Sun นะ
ไอ้ร้าน
Emperor Hierophant คุณก็ยังเป็นคนที่เขาชอบอยู่ คือแต่ว่าแต่มีความรู้สึกว่ามันดีขึ้นมันเจิดจ้าขึ้นกว่า กว่ากว่าครั้งแรกที่เขารู้จักคุณกว่าครั้งแรกที่เขารู้สึกกับคุณอะไรเงี้ยเป็นไปได้ว่าในปัจจุบันคุณและเขาอาจมีปฏิสัมพันธ์กันมากขึ้นเออเขาก็มีความรู้สึกแบบเฮ้ย happy อะไรอย่างเงี้ยเรา happy มากคือแต่ยังอยู่ในอารมณ์ถ่อมตนนะยังอยู่ในอารมณ์ถ่อมตน ยังยังมองยังคิดว่าคุณเป็นคนที่แบบว่าเกินเอื้อมไปนิดนึงอะไรเงี้ยเออเนี่ยนั่นแหละก็ก็ยังคิดอยู่ว่าคุณเป็นคนที่เกินเอื้อมไปนิดนึง คืออย่างอย่างขอคือคุณและเขาตอนนี้อาจเป็นเพื่อนกันเนาะอาจจะกลายเป็นเพื่อนกันแล้วมีอะไรปรึกษากันมีอะไรช่วยเหลือกันเขาก็คิดว่าเออแค่เนี้ยดีและไม่ไม่ขอไปมากกว่านี้แค่แค่เป็นที่ปรึกษาที่ดีให้เธอได้แค่เป็นเพื่อนที่ดีให้เธอได้แค่นี้ฉันก็พอใจและอะไรเงี้ยเนี่ยคือความรู้สึกเขา ก็คือแค่ขอแค่ให้ฉันยืนอยู่ตรงนี้แค่นี้พอไม่ไม่ได้แบบว่า ก็ถามว่าใฝ่ฝันไหมที่จะแบบว่าจะได้คบกับคุณมันก็ใฝ่ฝันแต่เขาก็มีความรู้สึกที่มันเกินเอื้อมไปนิดนึงก็คือคือคุณและเขาอาจจะมีสถามีฐานะอะไรที่ต่างกันนะคะคือหนึ่งอย่างที่บอกไปหนึ่งคุณอาจจะมีฐานะกว่าเขาในบางคนคุณอาจจะเป็นคนมีชื่อเสียง มีผู้ติดตามในโซเชียลหรือว่าแม้กระทั่งเป็นดาราอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นได้นะ เออนั่นแหละแล้วทีเนี้ยเขาก็มีความรู้สึกมันเกินเอื้อมกว่าเขาเป็นนี่คือดีกว่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเออแต่แต่ขอแค่เออฉันฉันเป็นพ่อพ่อพระแม่พระอะนะนะเออขอแค่ฉันอยู่ในสถานะนี่ขอแค่ฉันอยู่แค่ตรงนี้ก็พอแล้วดีใจแล้วอะไรอย่างเงี้ยเออเนี่ยค่ะประมาณเนี้ยอะทีนี้มาดูต่อว่าแล้วแนวโน้มในอนาคตอะ แนวโน้มในอนาคตนะคะความสัมพันธ์จะเป็นยังไงไอ้ความรู้สึกเขาจะเป็นยังไง อ่ะใบแรกนะคะ Page of Pentacles นะคะเด็กถือเหรียญ แม่หมอว่าเขาก็จะไม่บอกความจริงกับคุณนะเออใช่แล้วแหละในบางคนอาจเป็นคนมีชื่อเสียงอืม ถ้าไม่เป็นเน็ตไอดอลไม่เป็นคนที่มีผู้ติดตามเยอะคุณอาจจะเป็นดารานะคะคนที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอนะอาจจะมีดาราด้วยก็ได้นะเนี่ยนะเออนะ เอ่อถามว่าแนวโน้มในอนาคตนะคะ จะเป็นยังไงเขาก็ยังคงเก็บเก็บซ่อนความรู้สึกอันนั้นของเขาไว้อยู่ดีเป็นเพื่อนเป็นที่ปรึกษา คือบอกเลยว่าไม่เปลี่ยนแปลงเออคนคนนี้ไม่เปลี่ยนแปลง ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นยังไงนะคะ มันจะยังคงเป็นแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่คอยหวังดีกับคุณแบบนี้ แค่ได้ชื่นชม แค่ได้มองคุณแบบนี้เขาก็โอเคแล้วขอแค่นี้จริง ๆ เออ นั่นแหละค่ะ มันจะยังคงเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลย เท่าที่แม่หมอเห็นนะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะ ชาวสำรับนี้นะ อ่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ จริงไม่จริงอย่างไรคอมเมนต์เล่าสู่กันฟังได้นะคะ ส่วนใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาจ้าตามช่องทางนี้ได้เลยที่แม่หมอขึ้นไว้ให้นะ เราไว้มาพูดมาคุยปรึกษาหารือกันได้จ้ะ โอเคประมาณนี้ประมาณนี้นะคะ ซีรีส์ของเรานะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ อ่ะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย